สวัสดีครับพี่บอลครับ
สวัสดีครับอาทิตย์สวัสดีครับนักลงทุน
อ่ากินเวลาพี่บอลมาพอสมควรเลยนะฮะนี่ต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ
เอาเลยครับเต็มที่เต็มที่ <coughs> ครับผม
เมื่อวานนี้ PLANB PLANB พี่บอลโอ้โหขึ้นแรงมาก
ใช่ใช่
เข้าใจว่าเป็นเป็นห้าขุนพลนะนะเป็นห้า top pick ของหลักทรัพย์กรุงศรีในไตรมาสที่หนึ่งนะครับ
ครับ ใช่
ซึ่งเมื่อวานนี้
ครับผม
พี่บอลหล่ออยู่คนเดียว
ถูกวันถูกวัน
<laughs> เพราะว่าตัวอื่น
<laughs> โชคดีครับโชคดีไม่ใช่อะไร
อ่า อ่ะวันนี้จะมาพูดในกลุ่ม
ครับ
media ก่อนแล้วค่อยไปสรุปเป็น top pick PLANB เนาะนะครับให้ให้พี่บอล
ใช่ครับใช่
เริ่มได้เลยครับ
ครับครับก็ จริงๆเนี่ยวันนี้ paper นะครับเราจะมาสรุปนะครับว่าไตรมาสสาม earning ของกลุ่ม media จริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะครับและทำไม PLANB คือ top pick ของเรานะครับ ในสไลด์หน้านี้นะครับอาทิตย์กับนักลงทุนจะเห็นด้านซ้ายมือนะครับเป็นเรื่องของ earning รวมนะครับของกลุ่ม media มีใครบ้าง บี อี ซี Workpoint นะครับเป็น ที วี นะครับมีเอ่อ Major นะครับที่เป็นผู้ประกอบการโรงหนังแต่มีรายได้ส่วนหนึ่งมาจากค่าโฆษณาด้วยนะครับและมีสองอันที่อยู่ใน Out Home คือ PLANB กับ วี จี ไอ นะครับถ้าเกิดว่าดูในไตรมาสสาม earning มันต่ำเตี้ยติดดินเลยนะอยู่ที่สิบสามล้านเองนะครับ เอ่อลดลงระดับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะทั้ง year on year แล้ว quarter on quarter ถามว่าใครดึงนะครับ ก็ตอบว่าทั้งหมดยกเว้น PLANB นะครับสไลด์ด้านขวาเป็น earning แยกแต่ละบริษัทนะครับถ้าเกิดอาทิตย์เห็น บี อี ซี Workpoint นะครับที่เป็น ที วี earning ปรับตัวลดลงทั้ง year on year แล้ว quarter on quarter นะครับ เอ่อ Major ไตรมาสสามเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าหนังไม่ดี นะครับในแง่ของ core operation ของ Major เนี่ยก็เลยต่ำลงมานะครับแล้วก็เป็นการต่ำแบบ year on year แล้ว quarter on quarter ด้วยนะครับ มาดูที่ วี จี ไอ นะครับเราเห็นไอ้ตัวเอ่อตัว bar chart สีเทาๆเนาะนี่คือ วี จี ไอ ที่มันติดลบอยู่คนเดียวแล้วก็ติดลบแบบระดับ สามร้อยกว่าล้านนะครับไม่ได้มีเอ่อท่าทางว่ามันจะ recover เลยนะครับสำหรับตัว วี จี ไอ เรารู้อยู่แล้วว่า วี จี ไอ เนี่ยมีบริษัทลูกอย่าง Kerry ที่ยังเป็นตัวดึงอยู่ ผลประกอบการของเขาเองก็ถือว่าค่อนข้างแย่ในแง่ของไอ้ตัว Out Home นะครับที่ฟื้นช้ามากๆนะครับเมื่อเทียบกับตัว PLANB นะครับสไลด์หน้านี้ด้านขวามือก็จะเห็นว่ามันมีตัวเดียวที่ไอ้ตัว bar chart มันขึ้นไปเหนือเอ่อไตรมาสที่สามของปีที่แล้วแล้วก็ไตรมาสที่สองของปีนี้คือ PLANB นะครับเพราะฉะนั้น ถามว่าใครดึงดึงทุกคนยกเว้น PLANB นะครับอันนี้เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราเลือก PLANB เป็น top pick นะครับปีนี้ PLANB proof ให้เราเห็นหลายเรื่องมากนะครับถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้เนี่ย PLANB เนี่ยเขา add ไอ้ตัว revenue capacity หรือว่า add capacity เขาเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตั้งแต่ช่วงโควิดนะครับปี สิบเก้า ขึ้นมาเนี่ยเขาเริ่มด้วยการที่ acquire ตัว Marco นะครับมี asset ในมือเพิ่มขึ้นละนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไปได้ Aqua กับไอ้ตัว Broadway มานะครับใหญ่ขึ้นไปอีกแล้วตอนนี้กลายเป็นเบอร์หนึ่งแบบเอ่อ monopoly เลย market share เนี่ยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น out home ถ้าเกิดต้องลงตัวเม็ดเงินโฆษณาต้องลง PLANB แล้วปีนี้ทำให้เห็นว่าเขากิน market share ที วี ด้วยนะครับถามว่าทำไมเราเห็นว่าเขาไปกิน market share ที วี นะครับก็ถ้าเกิดว่าดูรายได้นะครับก็จะเห็นว่าปีนี้ PLANB รายได้เนี่ยเหนือกว่า เอ่อพวก ที วี ค่อนข้างเยอะนะครับ ที วี เนี่ยเป็นรายได้ขาลงเลยนะครับขณะที่ตัว PLANB เนี่ยรายได้ขาขึ้นอย่างเดียวนะครับมัน imply ว่าอะไรครับมัน imply ว่าตัว PLANB เนี่ยกิน market share นะครับของ ไอ้ตัวพวกอ่าอันนี้นะครับ PLANB กิน market share ของพวก ที วี ไปด้วยนะครับ ภาพแบบนี้นะครับจะเห็นว่า PLANB เนี่ยเอ่อนอกจากเป็นเอ่อผู้ผูกขาดในสื่อ Out Home แล้วเนี่ยยังเป็นคนกิน market share ของ ที วี ด้วยนะครับถามว่าแล้วเรามองยังไงต่อนะครับสำหรับตัว PLANB นะครับ ให้อาทิตย์กับนักลงทุนดูนะครับในสไลด์หน้านี้ครับด้านขวามือนะครับ ไตรมาสสาม earning PLANB คือ record ไปเรียบร้อยแล้วตรงข้ามกับ ที วี นะครับตัว Major แล้วก็ วี ซี ไอ นะครับไตรมาสสี่เราบอกว่าเขาไปต่อเป็น record earning ต่อนะครับถามว่าอะไรคือตัวผลักทำให้เขาสามารถจะมี earning เป็น record ได้ในไตรมาสสี่นะครับ High Season แน่นอนนะครับและ High Season ของ PLANB ก็คือว่าเขาเนี่ยกิน Market Share ของ ที วี ด้วยนะครับเดือนเอ่อให้เห็นเรื่องของ magnitude นะครับในสไลด์ด้านเอ่อในสไลด์ตัวนี้นะครับด้านซ้ายมือนะครับอาทิตย์จะเห็นว่าในไตรมาสสามเนี่ย U rate ก็สูงแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเข้ามาเอ่อเดือนแรกของไตรมาสสี่ปีนี้ ปาเข้าไป แปดสิบ นะครับเพราะฉะนั้นเห็นภาพของ earning momentum ชัดเจนว่ายังไงเนี่ย quarter สี่ดีกว่า quarter สามแน่ๆนะครับพอเป็นภาพแบบนี้นะครับก็เป็นที่มาว่าเรา forecast ว่า earning ของ PLANB จะไปต่อสำหรับเอ่อไตรมาสสี่อันนั้นคือ catalyst ระยะสั้นว่าเขาจะมี earning ที่เป็นขาขึ้นต่อเนื่องนะครับ ถ้าเกิดว่าไปดูภาพของ year on year จริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเรามองว่าปีหน้าเนี่ย PLANB จะมี earning ที่สูงกว่าไตรเอ่อปีนี้อีกนะครับปีนี้เรามองเขาเป็น record แล้วนะอยู่ประมาณสักเกือบเกือบเก้าร้อยล้านนะครับปีหน้าเรามองเขาอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คือโตประมาณสัก สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ Story คืออะไรนะครับ สไลด์ด้านนี้นะครับอย่างที่อาทิตย์เห็นก็คือว่า ช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นการที่ทำ utilization rate นะครับหรือว่าอัตราการใช้สื่อ ให้ใกล้เคียงกับ pre covid ใกล้เคียงกับ pre covid เรียบร้อยละประมาณสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถามว่าหลักการของบริษัทนะครับไม่ว่าจะเป็น PLANB หรือว่าใครก็ตามที่ใช้ตัวสื่อของเขาใกล้เต็มแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาคืออะไรฮะ ขึ้นราคา นะครับ story ของ PLANB ในปี สองพันยี่สิบสี่ คือการขึ้นราคาเมื่อ U rate อยู่ในระดับที่สูงแล้วนะครับ ถามว่าเขาเริ่มขึ้นราคาหรือยังจริงๆต้องบอกว่าเริ่มขึ้นแล้วนะครับกลางปีเนี่ยมีการปรับตัวพวก digital screen ถ้าเกิดว่าใครไปแถวพารากอนมันจะเห็นว่าจอที่เราเห็นว่ามันเป็นจอเหมือนทีวีเนี่ยอันนี้ของ PLANB แล้วเขาปรับเพิ่มราคาเรียบร้อยละนะครับแต่มันจะ effective จริงๆเนี่ยคือปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะทำสัญญาเป็นรายปีนะครับกว่าจะหมดไอ้ตัวสัญญาที่เป็นราคาต่ำๆเนี่ยมันก็คือปลายปีนี้นะครับ effective คือต้นปีหน้าเพราะฉะนั้น story ของ PLANB ในปีหน้าไม่ใช่การเพิ่ม U rate ที่ระดับสูงอยู่แล้วนะครับแต่จะเป็นเรื่องของการปรับราคาซึ่ง target ของบริษัทเนี่ยบอกว่าการปรับราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอาทิตย์กับนักลงทุนรู้อยู่แล้วว่า ความสวยงามของการปรับราคาคืออะไรฮะ รายได้ขึ้นนะครับมันแทบจะลงมา bottom line เลยเพราะว่ามันไม่มี cost ส่วนเพิ่มนะครับเราไม่ได้ขยาย capacity เพราะฉะนั้นรายได้ที่เพิ่มลง bottom line นะครับอันนี้คือภาพของ PLANB ที่เราจะเห็นในปีหน้านะครับ ด้านขวามือเราทำให้เห็นเรื่องของ U rate นะครับว่าเมื่อไหร่ U rate เพิ่มขึ้น ตัว net margin มันจะ expand ทันทีนะครับอันนี้เป็นเรื่องของไอ้ตัว benefit ของการที่เขามีไอ้ตัวต้น ต้นทุนคงที่เยอะๆอย่างพวกค่าเสื่อมแล้วก็ค่าเช่านะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเรายังมั่นใจว่า PLANB เนี่ยยังจะโตได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับปีนี้สามสิบปีหน้าสามสิบเอ็ดแปลว่าอะไรฮะมันคือ growth stock นะครับเทรด พี อี ตอนนี้คือยี่สิบเก้าเท่านะครับเรามองว่ายี่สิบเก้าเท่ากับ earning สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันยังเป็น ตัวที่ถูกอยู่สำหรับ PLANB นะครับก็ยังเป็น recommend buy สำหรับ PLANB แล้วเราเห็นว่ามันคือหุ้นเด่นที่สุดแล้วสำหรับกลุ่มมีเดียนะครับก็ target price ที่เราให้สำหรับ PLANB คือ สิบบาทยี่สิบ ครับ
ครับผมขอบคุณครับพี่บอลครับโอ้โหชัดทีเดียวนะครับชัดทีเดียวนะครับแล้วก็เป็น คำตอบที่ บอกนักลงทุนได้เลยว่าทำไมเมื่อวานนี้ถึงขึ้นแรงนะฮะเพราะว่าทางพี่บอลไปโรดโชว์นี่เอง <laughs> นะครับอ่ะเอาอย่างนี้นะครับพี่บอลคือ อยากรู้นะครับว่าทำไมตอนนี้เนี่ยกระแสโฆษณาในทางทีวีเนี่ยมันถึงลดลงแล้วทำไมที่เป็น out of home ที่เป็นจอนอกบ้านเนี่ยมันถึง ยังไปได้
โอเค ครับตอบคำถามแบบเข้าใจง่ายๆเลยนะครับถามอาทิตย์กับนักลงทุนว่าตอนนี้ใครดูทีวีบ้าง
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
คำถามอีกอันนึงคือว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราดูทีวีอ่ะ ถ้าเกิดย้อนกลับไปประมาณห้าปีก่อนมันมีเรื่องไหนที่เป็นละครของทีวีที่เรามาเป็นเอ่อ Talk of the Town มาพูดกันเอ่อในหมู่เพื่อนที่ทำงานในหมู่นักเรียนที่โรงเรียนว่าเรื่องนี้เราต้องกลับไปดูที่บ้าน
อืม อืม
ตอนนี้แทบจะไม่มีเลยนะ
อืม
แม้แต่เรื่องเดียวเลยนะ
ครับ
เมื่อก่อนนี้เราเคยบอกว่าโอ้โหสองสามเรื่องต้องมีล่ะอย่างน้อยหนึ่งปีแต่ตอนเนี้ยถามว่าหนึ่งเรื่องมีไหมมันแทบจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับตอบคำถามชัดเจนว่าตอนเนี้ยทีวีเนี่ยคนติดตามน้อยลงนะครับดูหน้าจอทีวีก็น้อยลงคนคงบอกว่าก็มาดูผ่านไอ้พวกแบบไอ้ตัวเอ่อ
อืม ครับ
YouTube Netflix แต่ก็รายได้มันก็ไม่เท่ากับที่เขาไปฉายในทีวีของเขาเองเพราะว่าอันนั้นเนี่ยเขาได้รายได้ ต่อนาทีนะครับเป็นหลักระดับ สามสี่ แสนเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันอยู่บนช่องทางอื่นเนี่ยรายได้มันลดหลั่นลงมาเพราะฉะนั้น ความความนิยมของทีวีลดลงนะครับ เป็นคำตอบว่าทำไมรายได้ของทีวีมันปรับตัวลดลงจริงๆเนี่ยเรามีเรามีการศึกษาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับว่า จริงๆบ้านเราเนี่ยคล้ายๆกับประเทศฝรั่งเศสในแง่ของไอ้ตัว จี ดี พี เนาะแล้วก็จำนวนผู้เล่นของทีวีนะครับฝรั่งเศสเนี่ยพอถึง timing ของการที่คนดูทีวีน้อยลงนะครับ Market Share ของทีวีหมายความว่าเม็ดเงินโฆษณาหนึ่งร้อยบาทที่เมื่อก่อนเคยอยู่บนทีวีประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหล่นลงมาต่ำกว่าสี่สิบ
อืม ครับ
บ้านเราเริ่มเห็นเลเวลนั้นละเริ่มต่ำห้าสิบละ นะครับแล้วถามว่ามันไปไหนไอ้เม็ดเงินโฆษณาจริงๆจริงๆเม็ดเงินโฆษณามันไม่ได้ลดลงไปเท่าไหร่นะครับมันวิ่งไปหา คนที่ได้รับความนิยมบ้านเรามีสอง สองสื่อที่ได้รับความนิยมนะครับดิจิตอลเรารู้อยู่แล้วว่า มันเราดู YouTube มากขึ้นนะครับเราดู Facebook มากขึ้นนะครับเราเอ่อ search ผ่าน Google มากขึ้นนะครับใคร search Google ก็จะเห็นว่าแค่เราพิมพ์ว่าเราจะหาอะไรเนี่ยมันขึ้นโฆษณาในไอ้ตัวที่เว็บไซต์ที่เราเข้าไปเลย นะครับเพราะฉะนั้น ตัวดิจิตอลเป็นตัวที่กิน market share ของทีวีไปละหนึ่งสื่อนะครับ Out Home ตอบคำถามคิดว่าทำไม Out Home ที่ PLANB ทำได้มันดีขนาดนี้นะครับถามว่าตอนนี้เราใช้ชีวิตในบ้านกับนอกบ้านอันไหนมากกว่ากัน นอกบ้านมากกว่านะครับเราแทบจะไม่ได้ดูทีวีอย่างที่พี่บอกนะครับเรามาใช้ชีวิตอยู่นอกบ้านเพราะพอชีวิตอยู่นอกบ้านปุ๊บเนี่ยมันแปลว่าเราจะเห็นเรามีโอกาสที่จะเห็นสื่อโฆษณานอกบ้านมากกว่าการที่ดูทีวีละ
ครับ
นะครับพอเป็นภาพแบบนี้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าสื่อนอกบ้านมันก็ขยายตัวเพิ่มขึ้นถามว่า Optimal มันอยู่ตรงไหนในการกิน Market Share นะครับตอนนี้เราคิดว่า Market Share ของ PLANB ขึ้นมาแล้วนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดเราย้อนกลับไปแบบประมาณสัก ห้าหก ปีเนี่ยตอนนั้นเขาอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ขึ้นมา สิบห้า ละกิน Market Share มาละนะครับเราคิดว่าไป ยี่สิบ เนี่ยไม่เป็นปัญหาสำหรับ PLANB ยังโตได้อีก สองสาม ปีเหตุผลเพราะว่าเราลองไปดูประเทศที่เขาอยู่นอกบ้านมากๆอย่างฮ่องกงอย่างสิงคโปร์นะครับไอ้ตัวสื่อนอกบ้านเนี่ยเขากิน Market Share ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเราเอาประเทศนั้นเป็น benchmark ว่าถ้าเกิดเราใช้ชีวิตนอกบ้านเต็มรูปแบบแบบเขาจริงๆเนี่ย เราจะเห็นภาพว่าสื่อโฆษณานอกบ้านจะมีรายได้ประมาณนั้น ครับ
อืมครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่อยากถามจริงๆพี่พี่บอลก็ตอบไปแล้วแหละเมื่อกี้ผมกำลังกำลังสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะช่วงเนี้ย
ครับ
PLANB มันคือ growth stock มันโตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ว่า utilization rate เขาก็ขึ้นมาอยู่ในระดับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมกำลังจะถามนะครับเอ๊ะแล้วมันจะโตต่อยังไงอ่ะพี่บอลก็ตอบมาแล้วว่ามันจะโตด้วยการขึ้นราคาถูกไหมฮะ
ครับ ใช่
ก็ก็ชัดเจนนะครับแต่ทีเนี้ยถ้าถ้าปีหน้าขึ้นราคาแล้วก็แล้วนะครับแล้วก็
ครับ
U rate ก็ขึ้นแล้ว มันเต็มแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็ปีอีกปีหนึ่งเนี่ยมันจะโตยังไงต่อพี่บอลมันจะมีการ take over อะไรเพิ่มเติมไหมจริงๆเขาก็ครอง market share เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนเนี้ย
ครับจริงๆเนี่ยถ้าเกิดอาทิตย์ดูตอนนี้มันคือแปดสิบเนาะแต่เป็นแปดสิบในช่วง peak season ของเขา นะครับ average ของเขาจริงๆเนี่ยปีนี้อยู่มาสักเจ็ดสิบสอง
อื ม ครับ
นะครับพี่มองว่าปีหน้าคือเจ็ดสิบห้าจริงๆเนี่ยเขาไปได้ถึงระดับแปดสิบนะครับตอบคำถามอาทิตย์ว่าเฮ้ยมันจะไปยังไงต่อ นะครับ ไอ้ตัว revenue capacity ที่อาทิตย์เห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยที่มันอยู่ในไอ้ตัว bar chart ด้านซ้ายมือที่เราเห็นเนี่ย มันยังมี discount สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืม
อ่าแผนแปลว่าอะไรฮะมี discount สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่า PLANB ตอนนี้ยังไม่ได้ขายเต็มราคาที่เขาควรจะเป็น
ครับ
เขาไม่ได้ take advantage ของการที่เขาเป็นผู้ผูกขาดในสื่อ out of home โดยการที่เขาได้สื่อโฆษณาของเขามาจากการที่ acquire พวกเอ่อเอ่อ มาโคหรือว่า Aqua มาแล้วตั้งราคาแบบเต็มเหนียวตามที่มันควรจะเป็นเลยนะครับเขาใช้วิธีการที่เขาเอาไอ้ตัวสื่อของเขาในทุกสถานที่นะครับในทุก
อืม อืม
location มา bundle กันแล้วเสนอออกไปแล้วก็ให้
อืม
discount กับ คนซื้อสื่อ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
story สามสิบเปอร์เซ็นต์ อาทิตย์คิดว่ามันจะจบภายในปีเดียวที่เขาขึ้นทีเดียว สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าพี่คิดว่าไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นคนคงกระจายไปอยู่ในสื่ออื่น บ้างแหละทีวีคงอาจจะเป็นสื่อที่ถูกที่สุดแล้วสำหรับไอ้ตัว
อืมอืม
พวกคนซื้อสื่อนะครับพี่คิดว่าการเพิ่มของเขาเนี่ยมันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนี่ไม่ได้เพิ่มราคานะแต่ให้ส่วนลดที่ลดลง
ครับ อืมอืม
คิดง่ายๆว่าให้ส่วนลดลดลงปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ สามปีถึงจะถึง optimal ที่เป็นราคาที่เขาควรจะเป็นจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเอาจริงๆในมุมพี่เนี่ยพี่คิดว่าอีกสามปีข้างหน้าเนี่ยมันยังมี story เรื่องของราคาที่ PLANB จะค่อยๆขยับได้ต่อเนื่อง ครับ
อ่ะนะครับโอเคครับพี่บอลครับชัดเจนครับนะครับแล้วก็เป็นเหตุและผลนะครับว่าทำไมหุ้นถึงขึ้นนะครับจริงๆไม่ได้เป็นเพราะพี่บอลเชียร์นะ นะครับพี่บอลพูดชัดนะครับว่ามันมาจาก พื้นฐานของเขาจริงๆมันเป็น growth stock จริงๆแล้ว
ครับ
growth stock ที่ที่ผมกลัวเมื่อกี้เนี่ยผมกลัวว่ามันจะ growth stock แค่ปีสองปีหน้าปีเดียวหรือเปล่าพี่บอลบอกไม่ใช่นะครับ utilization rate ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปจนถึงแปดสิบนะครับไอ้ที่เราพูด U แปดสิบ เมื่อกี้เนี่ยมันแค่ peak season แต่ถ้าเฉลี่ยทั้งปีมันยังต่ำกว่านั้นนะมันยังมี room ที่ขึ้นไปได้อีกอยู่หรือในส่วนของราคาที่เราเห็นในปัจจุบันเนี่ยที่ที่พี่บอลบอกว่ามันจะขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเนี่ย ตรงนี้เป็นแค่ส่วนลดที่เขาเคยให้แบบโอ้ลดมากๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะ top up ขึ้นมาได้อีกเรื่อยๆนะครับนั่นหมายความว่า growth stock เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ปีหน้าปีหกแปดนะนะครับแต่มันจะโตไปอีกจนถึงปีหกเก้าแล้วก็เจ็ดสิบได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยไม่ต้องกังวลนะครับพี่บอลย้ำอีกทีนึงครับแนะนำซื้อให้เป้าเท่าไหร่นะครับ
สิบบาทยี่สิบครับผม
อ่ะสิบบาทยี่สิบนะครับนักลงทุนนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปซื้อเข้าไปลงทุนกันได้นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเองก็ยังอยู่ในโซนต่ำนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่บอลมากๆนะครับ
ครับขอบคุณครับอาทิตย์ขอบคุณครับนักลงทุน
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ